อัปเดตโครงการ ให้เพื่อก้าวต่อไป โครงการบริจาคน้ำของคุ้มพระนเรศเชียงใหม่ บ้านพุทธฉัตรอยุธยา กลุ่มบริษัทเอกยงวงศ์และศาลเจ้าหน่าจาไท้จื้อ อารามแห่งการรู้แจ้ง กรุงเทพมหานคร และผู้สนับสนุนร่วมทำบุญมากับท่านอาจารย์ ศุภกฤษชัยวงศ์ ศุภรัตน์ แสงจันทร์และคณะ ตั้งแต่ปี 2562 เกิดสถานการณ์โควิด จนถึงปัจจุบัน 22 สิงหาคม 2568 รวม 160,000 ขวด ขวดละ 5 บาท รวมเป็นเงิน 800,000 บาทถ้วนไม่รวมค่าขนส่ง จึงเรียนมาเพื่อทราบ และขอร่วมอนุโมทนาบุญทุกคุณงามความดีด้วยครับ ชนะครับผู้ประสานงานโครงการ
เงียบขรึมใช่ว่าฉันจะงงม อดกลั้นใช่ว่าฉันจะเฉยชา
หนึ่งในคำสอนเราบรรพชนสืบมา นำพาพวกเราก้าวไป
แผ่นดินแม่ผู้มีแต่ให้เรา พระคุณใหญ่ยิ่งยิ่งกว่าสิ่งใด
แทบไม่ต้องถามประเทศชาติให้อะไร เป็นไทยคนไทยต้องตอบแทน
ข้าคือคนไทย ไม่ เคยลืมชาติพันธุ์ จะอยู่ที่ใด จะตายที่ใด วิญญาณก็เป็นคนไทย
ข้าคือคนไทย ไม่เคยลืมชาติพันธุ์ จะอยู่ที่ใด จะตายที่ใด วิญญาณก็เป็นคนไทย ดินแม่ผู้มีแต่ให้เรา พระคุณใหญ่ยิ่งยิ่งกว่าสิ่งใด
แทบไม่ต้องถามประเทศชาติให้อะไร เป็นไทยคนไทยต้องตอบแทน
ไม่เคยลืมชาติพันธุ์ จะอยู่ที่ใด จะตายที่ใด วิญญาณก็เป็นคนไทย ข้าคือคนไทย ไม่เคยลืมชาติพันธุ์ จะอยู่ที่ใด จะตายที่ใด วิญญาณก็เป็นคนไทย
ดินแม่ผู้มีแต่ให้เรา คุณใหญ่ยิ่งยิ่งกว่าสิ่งใด
แทบไม่ต้องถามประเทศชาติให้อะไร เป็นไทยคนไทยต้องตอบแทน
ข้าคือคนไทย ไม่เคยลืมชาติพันธุ์
จะอยู่ที่ใด จะตายที่ใด วิญญาณก็เป็นคนไทย จะอยู่ที่ใด จะตายที่ใด วิญญาณ ฉันก็เป็นคนไทย
เราเกิดมาบนแผ่นดินไทยเนี่ย ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน จะตายที่ไหน วิญญาณของเราก็คือคนไทย เราจะต้องรักและหวงแหนประเทศไทย